ศาลฎีกาครับออกแนวทางในการใช้ เอ ไอ ครับแต่ว่าย้ำนะครับว่าต้องมีการรับผิดชอบสูงสุดในการใช้ เอ ไอ ครับราชกิจจานุเบกษาครับเผยแพร่ครับคำแนะนำจากประธานศาลฎีกาครับในแนวทางการใช้เทคโนโลยีครับหรือว่า เอ ไอ เนี่ยในการพิจารณาคดีครับคำแนะนำนี้ครับออกโดยประธานศาลฎีกาครับเพื่อให้ผู้พิพากษาเนี่ยใช้ เอ ไอ อย่างระมัดระวังครับและต้องมีความรับผิดชอบสูงสุดในการใช้ เอ ไอ ครับและแน่นอนครับว่าต้องใช้ เอ ไอ อย่างเป็นธรรมนะครับโดยครับย้ำให้ถึงข้อจำกัดของการใช้เทคโนโลยีครับอย่างเช่นความอคติของอัลกอริทึมครับรวมถึงการไม่ครบถ้วนของข้อมูลครับโดยตรงนี้ครับเขาก็ได้เน้นย้ำมาครับว่าผู้พิพากษาเนี่ยยังต้องมีอิสระในการพิจารณาคดีนะครับห้ามใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนในการตัดสินใจครับแต่ในทางกลับกันครับ เอ ไอ ก็สามารถช่วยงานในด้านข้อมูลธุรการได้ครับอย่างเช่นรวบรวมข้อมูลต่างๆจัดเรียงข้อมูลต่างๆให้เป็นระบบครับเพื่อทำให้การพิจารณาคดีเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นครับและทางศาลครับยังได้ย้ำชัดเจนครับว่าห้ามนำข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปใช้กับ เอ ไอ ครับเพราะว่ามันจะเป็นการละเมิดสิทธิ์ได้ครับซึ่งสำนักงานศาลยุติธรรมครับจะเป็นคนคัดเลือกเองครับว่า เอ ไอ ตัวไหนเนี่ยที่สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยครับและนี่ครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกครับที่หน่วยงานยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยได้ออกแนวทางเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ มาโดยตรงครับซึ่งจุดหลักของตรงนี้ครับที่เราสังเกตได้เลยว่าศาลยุติธรรมเนี่ยเน้นเรื่องนี้ครับว่า เอ ไอ จะต้องขึ้นมาสร้างความเท่าเทียมครับแต่ไม่ได้ขึ้นมาทดแทนมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับเราต้องใช้ เอ ไอ กันอย่างระมัดระวังและมีความรอบคอบตลอดเวลานะครับถ้าชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ครับติดตามได้เลยครับที่ t-reg Platform ครับ